สวัสดีค่ะ แม่เอ๋ Chompu Maid มาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมาแกะ พัสดุกันค่ะ แม่บ้านเราก็ อดที่จะช็อปไม่ได้นะคะ ไม้แขวนเสื้อเนาะก็ กำลังขาดในบ้าน นี่ค่ะ ก็เลยซื้อเป็นแบบ ที่มันมีแบบเป็นยางๆซิลิโคนด้วย แล้วก็มี อันนี้ด้วย เป็นสแตนเลสนะคะ ก็ แข็งแรงดีนะคะ นี่ก็เป็นที่แขวนรองเท้าเนาะ เวลาตากรองเท้าแล้วก็ นี่เป็น ที่ตากแบบผ้าห่ม ก็จะมีตัวแขวนแยกมาให้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวก็ลองใช้ดูก่อนนะคะว่าเป็นยังไง แต่ก็ เป็นแบบเหล็ก อันนี้เป็นเหล็กเนาะ แข็งแรงดีอยู่ค่ะ มันแบบว่าแขวนผ้าห่มอะไรน่าจะดีสแตนเลสก็ดี แต่อันนี้จะเป็นแบบ เหมือนพลาสติกแข็งๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาตากผ้าห่มกันเลยค่ะ อันนี้ผืนไม่ใหญ่มากนะคะ ผืนเล็กๆ เราก็ พับทบครึ่งก่อนนะคะ ทีหนึ่งก่อนเนาะ ไม่งั้นมันจะแบบยาวลากพื้นจนเกินไป เสร็จแล้วนะคะ เราก็สวมนะคะ ผ้าเข้าไปในวงของ ที่ตากได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ก็สามารถนะคะที่จะประหยัดที่ตากได้ไม่งั้นเราต้องแบกาง เพราะว่า บ้านเราพื้นที่ตากน้อยเนาะ ถ้าเกิดมีวงแบบนี้ค่ะ สามารถที่จะช่วย ประหยัด ที่เวลาตากได้ด้วยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ มันก็จะยาวลงมาแบบนี้ เราก็นำไปตากที่ราวได้เลยค่ะ หนีบผ้า นิดนึงนะเผื่อกันแบบเวลาลมพัดนะคะ จะร่วงหล่นค่ะ อันนี้ตากที่ราวนะคะ ลมก็จะโกรกดีเลย น่าจะแห้งดีเลยค่ะแบบนี้ โอเค แล้วก็เหล็กแข็งแรง ส่วนไม้แขวนเสื้อนะคะ อันนี้เดี๋ยวลองตาก ผ้าเช็ดตัวค่ะ ก็ไม่ลื่นหล่นดีนะคะ เพราะว่าตัวซิลิโคนที่หุ้มก็จะมีความหนืดๆนะ เกาะผ้าดี ถ้าจะให้ดีนะคะ อันนี้เสื้อเนาะ เสื้อที่เป็นแบบสายเดียวหรือว่าที่มีแบบว่า คอกว้างอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะ แขวนได้นะ จะหนีบไม้แขวนผ้านะคะ ไม้แขวนเสื้อติดดี อันนี้นะคะที่แขวนรองเท้านะคะ แต่จะเป็นพลาสติกอ่อนๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ใช้ได้ดีเลยค่ะ